สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูบ้านแบบ NOHO X นะครับที่โครงการ Narasiri บางนากมสิบนะครับบ้านนี้เป็น Type X เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น Type เล็กที่สุดในหมู่บ้าน Narasiri นะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นหลังใหญ่อยู่ดีนะ พื้นที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับสร้างอยู่บนที่ดิน หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวานะครับ บ้านก็จะจอดรถได้สามคันนะตรงนี้เป็นที่จอดรถสามคัน นะครับแล้วก็ ตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบว่าฝรั่งฝรั่งเนาะคือมีความ มี shape อ่ะมันไม่ใช่บ้านเป็น flat flat แบนๆอ่ะเห็นไหมมันมีการย่อมุมยกเหลี่ยมอะไรออกมานะครับแล้วก็อย่างตัวพวก texture ด้านนอกเนี่ยเขาก็ทำเป็นเป็นสี texture นะคือถ้าบ้านทั่วไปมันจะเป็นสีพื้นๆใช่ปะแต่นี้เขาใช้สี texture มันจับแล้วมันมีผิวสัมผัสนะเหมือนเป็นแบบเป็นหินน่ะ นะเป็นตัวแทนของหินนะครับแต่ว่ามันเป็นสี texture แล้วก็ตัวประตูบ้านนะก็ทำอันนี้เป็นสีเขียวนะ ประตูบ้านเป็นสีเขียวแล้วก็แบบมีการกุ้น เส้นอะไรเงี้ยเออผมว่ามันดูดูดีอะดูเป็นบ้านผู้ดีนะครับข้างในแต่งโคตรสวยเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันนะฮะสวยมากนะครับอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดู บ้านสวยๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Narasiri บางนากมสิบนะครับก็จะเป็นบ้านตัวแบบว่าสเปค เกือบจะท็อปสุดของทางแสนสิริแล้วนะครับวันนี้พามาดูบ้านตัวอย่างท้ายแบบ NOHO X นะครับ NOHO X เนี่ยก็คือเป็นบ้านที่มี พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับเราก็สร้างอยู่บนที่ดิน หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวานะครับบ้านนี้จะเป็นบ้านแบบสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับจอดรถได้สามคันเดี๋ยวพามาดูกันมีรายละเอียด หลายๆอย่างที่ผมว่ามันเป็นเชิงดีไซน์ด้วยแหละแล้วก็เป็นเชิงแบบว่าเลี้ยวของบ้านที่มันดูน่าสนใจดีนะครับ เปิดเข้ามานะจะเห็นว่าประตูที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นประตูแบบสีเขียวๆนะที่นี่เขาก็จะใช้แบบเหมือนสไตล์แบบยุโรปอ่ะก็จะมีประตูสีเขียวประตูสีน้ำเงินนะครับสร้างความโดดเด่นให้กับ ตรงทางเข้านะครับเข้ามาจะเจอโฟเย่โถงต้อนรับนะอย่างโซนตรงนี้ พื้นที่เขาใช้เนี่ยเขาจะปูเป็นหินอ่อนลายเป็น pattern นะครับก็ใช้แบบขาวดำนะบ้านหลังนี้ก็จะดูแบบเป็นสไตล์ที่ดูหรูแต่ว่าผมว่ามันดูเด็กนะครับดูสนุก นะครับก็เป็น foyer นะครับ มีโคมไฟใหญ่ๆอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีโต๊ะที่เอาไว้แบบว่าวางของวางของนะ in fact เวลาใช้จริงก็อาจจะเป็นวางของที่เราซื้อเข้ามานะครับแล้วก็จะมีแบบว่าโซนนั่งเปลี่ยนรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆก็ในฐานะของความเป็นบ้านตัวอย่างเนอะจริงๆแล้วเอ่อเราจะจัดโซนตรงนี้เป็นแบบมีตู้รองเท้ามีอะไรเพิ่มฟังก์ชันหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยบ้านเขาเน้นแบบความ grand นะคือเปิดเข้ามาอยากให้มันรู้สึกว่าเออมันมีโถงต้อนรับ นะครับแล้วก็ ที่ผมอยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกซุ้มนะครับ อย่างไอโซนที่มันเป็นกั้นห้องเนี่ยมันเป็นการกั้นห้องแบบ semi เนาะมันไม่ได้แบบเป็นการกั้นประตูนะครับ แต่เขาก็จะมีการทำซุ้ม นะครับ ซุ้มนี่ก็ทำจากหินอ่อนนะนี่ก็หินอ่อนดำ Black Marquina นะครับมาทำเป็นซุ้มนะซุ้มก็จะ แบ่งโซนนะครับ เพราะว่าโซนถัดมาที่เราจะเดินเข้ามาเนี่ยโซนตรงนี้เป็น living room นะครับ บ้านหลังนี้คือ เขาจัด living room ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วด้านในเป็นโซนทานข้าวนะ ตัว living room เนี่ยก็จะวางโซฟา L shape ยาวๆแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะเชื่อมต่อกับโซนที่เป็นเหมือนเอ่อเป็นกระจกหน้าต่างออกไปนะครับ ตัวกระจกหน้าต่างเนี่ยเขาก็จะทำให้มันยื่นออกไปข้างนอกนิดนึงนะครับ มันจะได้เปิดวิวนะ เวลาเรามองไปหน้าบ้านเห็นสวนสวยๆ เห็นฝั่งทางซ้ายของบ้าน เห็นฝั่งทางขวาของบ้านนะครับ ก็เป็นการเพิ่มให้มีแสงธรรมชาติเพิ่มเข้ามา แล้วก็เพิ่มมุมมองจากในบ้านด้วยนะครับ อย่างโซนตรงนี้ผมว่ามันดูค่อนข้างเท่มากเลยนะ มันมีแบบว่าไม้สีน้ำตาลนิดนึง มีพวก accent สีทองทองตัดอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้แบบสีน้ำตาลกระจายกระจายอยู่ตามหมอนตามอะไรดูแบบ สวยเลยนะครับ โซน living นะครับกับจริงๆชั้นหนึ่งและชั้นสองเนี่ยเพดานห้องเพดานของบ้านหลังนี้จะสูงประมาณ สามจุดสอง เมตรนะครับ เราจะรับรู้ได้ถึงความโปร่งนะครับของบ้านเลยนะ ถึงแม้ว่ามันเป็นโซนที่เป็น simplex นะครับ มันก็จะได้ความรู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่นะ ฝั่งนี้ก็ทำเตาผิงนะนี่ก็แบบเพื่องานให้มันดูเป็นนิวยอร์กนิวยอร์กนะครับ แต่จริงๆแล้ว เป็นที่เก็บของนะ ไม่ใช่เตาผิงนะครับอ่ะโซน living room ดูไปแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเหมือนหัวใจของบ้านนะ ผมว่าไอ้ตรงโซนตรงเนี้ยก็จะมีการกั้นโซนด้วยไอ้ตัวซุ้มหินอ่อนดำมาคิน่าอีกทีนะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนที่เป็นโถงสูงนะ เป็นการระเบิด space นะครับ บ้านเนี้ย ผมว่าความว้าวของมันก็คือโซนตรงเนี้ยที่มันระเบิด space volume ให้มันใหญ่ขึ้นมานะอันนี้ก็สูงแบบว่า หกเจ็ด เมตรเลยนะครับ แล้วปริมาตรมันค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่ามันเป็นโถงที่แบบว่าได้ทั้งความกว้างได้ทั้งความยาวนะครับ ตรงนี้เขาก็วางไว้ว่าเป็นโซน dining เนาะ dining เนี่ยก็อันนี้เขาวางด้วยความเก๋นะครับ สไตล์แสนสิริเขาก็ ใช้แบบโต๊ะกินข้าวสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย แล้วก็เพดานข้างบนก็มีการห้อย chandelier นะครับ ก็ด้วยความที่volume มันเยอะเนาะ ปริมาตรมันใหญ่เขาก็ห้อย chandelier ได้เป็นแบบว่าเป็นสิบลูกเลย นะครับ แล้วก็ผมว่าผมมาบ้านหลังเนี้ยผม สะดุดใจกับพวกดีไซน์นะ ผมว่าเขาดีไซน์ได้เก๋มากนะครับ อย่างโต๊ะกินข้าวเขาทำเป็น shape แบบสามเหลี่ยมนะครับทำเป็น shape สามเหลี่ยม เพราะว่า คือพื้นที่มันใหญ่แหละเขาก็อยากให้มันมีเหมือนเป็น sculpture เป็นทรงที่มันมีภาพจำนิดนึง แล้วก็ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมหมด ผมว่ามันจะดูแข็งทื่อ แล้วก็ เวลาเดินรอบๆแบบมันไม่เก๋อะอย่างเงี้ยเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บเดินรอบๆมันเก๋นะครับ แล้วก็มาตัดกับตัว pantry นะครับ เข้าใจว่าตัวบ้านจริงๆเขาก็จะมีให้พวก pantry พวกอะไรนะ อันนี้อาจจะต้องไปเช็คกับทาง standard ของบ้านนะ แต่ว่าบ้านหลังนี้บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จัดตรงนี้เป็น เป็นกึ่ง pantry นะครับ ก็เอาหิน travertine เนาะมาทำ นะครับ แล้วก็ผมว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ คืองานพวกผนังเขาเขากรุงานพวกผนังบัวลูกฟักใช่ไหมแล้วก็อย่างประตูอันเนี้ย กับประตูห้องน้ำเนี่ยเขาก็กรุเป็นลูกฟักไปด้วยมันก็ดูต่อเนื่องกันไปนะครับ ตัวประตูเนี่ยจริงๆแล้วเปิดออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นโซนของ ที่จอดรถนะครับ จริงๆแล้วสามารถจะจอดรถนะครับ ที่จอดรถบอกจอดได้สามคันนะครับ แล้วก็มีแรมตรงนี้นะครับเผื่อมีผู้สูงอายุก็เข็นขึ้นมา แล้วก็ยังมี พวกตู้ที่เขาจัดไปให้นะ อย่างพวกนี้จริงๆก็มาบิ้วต่อทำเป็นตู้เก็บของตู้รองเท้าได้อีกนะครับ แอบ กลับมาในบ้านกันนะครับ ปิดประตูให้เขาก่อน ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ powder room นะครับ powder room ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างพวกสเปคของ powder room ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะฮะ powder room ก็คือมันจะเป็นสเปคตามนี้เลยนะ ก็คือให้เป็นพื้นหินอ่อนนะครับ เป็นลายเช็คนะครับ เป็นแบบหิน travertine ตัดกับหินพวก white vulcanite นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับขาว แล้วก็ top พวกนี้ก็ให้เป็นหินหมดเลยนะครับ มีให้โคมไฟให้กระจกเงานะครับ ก็คือห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำ standard ที่ทางแสนสิริเขาจัดไว้ให้นะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็น dining เนาะแล้วมันก็มีเหมือนเป็น pantry อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นโซนตรงเนี้ยเขาก็จำลองมาว่าเป็นโซนครัวนะครับ แต่ว่าในความเป็นโซนครัวในความเป็นบ้านตัวใหญ่นั่นแหละ เขาก็เพิ่มความเก๋ไก๋ด้วยการ built-in ทั้งหมดเข้าไปในผนังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เตาอบ ตู้เย็น ตู้แช่ไวน์นะครับ หรือว่า ตู้เก็บของนะครับ ก็เห็นไหมมีแบบ fitting เปิดดึงออกมา ล้วงของข้างในได้อะไรเงี้ย แล้วมือจับเป็นไม้นะครับ แล้วสังเกตว่าผนังนี้มันเรียบไปเลยเนาะ มันเรียบต่อเนื่องกันไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้แอบตรงนี้มันเป็นทางเปิดเข้าไป นะครับ เปิดเข้าไปก็จะเป็นครัวแอนะครับ ครัวนี้ก็เป็นเป็นครัว standard ที่ทางแสนสิริเขา provide ให้ในโครงการ Narasiri เลยนะครับ ก็จะเป็นครัวเป็นครัวไทยแหละ ก็จะเป็น top แบบว่าเป็นหินดำอินเดียเป็นแบบใช้งานได้จริงจังนะครับ เป็นครัวปูนนะครับ แล้วก็มีการ built-in นะครับ อย่างอันนี้เขาก็บอกว่าเขา built-in ให้ไปสุดถึงข้างบนเลยนะ แล้วก็อย่างบ้านหลังเนี้ยก็จะได้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็น Cooper Bush อะไรเงี้ยก็คือเป็นสเปคของที่ให้เขาให้พวกเตาอบเตาไมโครเวฟอะไรด้วยก็ให้สเปคของเป็นตัวท็อปเลยนะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน service ของบ้านนะครับจริงๆเขาดีไซน์มาเพื่อจะแยกโซน maid อะไรก็จะอยู่แค่โซนนี้ก็พอแล้วนะครับเขาก็เข้าออกทางครัวได้หรือว่าเดินเข้ามาก็เข้าทางข้างบ้านได้นะครับไม่ต้องเข้าออกทางเดียวกับเจ้าของบ้านนะครับ maid quarter นะครับก็จะมีห้องนอน maid นะครับอ่ะให้ดูห้องนอน maid นิดนึงห้องนอน maid เพดานสูงมากเลยเนาะ วางเตียงได้นะครับมีที่เก็บของ นะครับแล้วก็โซนซักล้างนะครับ maid ก็จะมีโซนซักล้างที่อยู่ในบ้านเลยนะครับก็คือมีเตาอบเอ้ยมี อะไรอะเครื่องซักผ้ามีตู้อบนะครับมีห้องน้ำ maid นะครับแล้วก็อันนี้คือประตูที่บอกนะครับที่บอกว่าสามารถจะเปิดแล้วก็เดินเข้าออกทางนี้ได้เลยนะครับ maid ก็คือเข้าออกเรื่องของเขาไม่ต้องมาเข้าออกทางเดียวกับเจ้าของบ้านนะครับหรือว่าตอนกลางคืนนะครับสมมุติว่า เรา ไม่ทำอะไรละเราอ่ะกล้องเดินเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถจะปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเขามีล็อกให้ เนี่ยก็คือล็อกจากตรงนี้อ่ะก็คือเจ้าของบ้านก็ล็อก maid เขาก็อยู่ของส่วนเขาอย่างเดียวนะครับก็คือมีการ คิดเรื่อง service มาให้แล้วนะครับผมว่าการออกแบบบ้านที่ดีคือเออมันต้องมีเรื่องโซน service แยกกับโซนเจ้าของบ้านด้วยนะครับยิ่งเป็นบ้านระดับแบบว่า super luxury ประมาณนี้มันต้องคิดพวกนี้มาดีแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องใต้บันไดนะครับห้องใต้บันไดเขาก็ ทำมีพวกเอ่ออินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะครับจัดสรรมาให้หมดละมีแบบว่าเบเกอร์อะไรต่างๆครบสมบูรณ์เลย นะครับก็เป็นโซนแบบว่า ช่างมาก็มา service ตรงนี้ง่ายดีนะครับ อ่ะ โซนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์หัวใจของบ้านนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้ดูก็คือตัวบันไดนะอย่างวันนั้นผมฟังดีไซเนอร์ที่เขาทำแปลนเนี่ยเขาบอกว่าเออเนี่ยเขาดันบันไดไปชิดด้านหลังบ้านนะครับพอดันบันไดไปชิดหมดปุ๊บเนี่ยพื้นที่มันเปิดแล้วก็ใส่ช่องแสงเห็นไหม ช่องแสงข้างหลังผมเนี่ยเป็นหน้าต่างทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นมันก็จะได้แบบว่าแสงธรรมชาติเข้ามานะครับแล้วบ้านมันก็ดูใหญ่ นะครับดูกว้าง ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุนะครับแต่ว่าในเคสนี้ในบ้านหลังเนี้ยเขาจัดข้างล่างเป็นเหมือน playroom นะครับไม่ใช่ playroom เด็กนะอันนี้คือ playroom แบบว่าผู้ใหญ่นิดนึงนะครับมานั่งเล่นป๊อกเด้งอะไรกัน โซนตรงนี้นะครับมานั่งเล่นหมากรุกอะไรกันนะครับ ห้องนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเนอะเตียงก็คงจะวางหัวไปทางนู้นนะครับก็มีช่องแสงตรงนี้ก็สามารถจะเดินทะลุไปที่สวนได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนตู้ทีวีนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับห้องนี้นะ คือแบบว่าพวกงานดีไซน์เขาเขาใช้แบบไม้ลอนๆน่ะ ไม้เป็นลอนๆ เต็มห้องไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีแบ่งติดวอลเปเปอร์ ลายๆ แล้วก็ใช้พวกแบบกระจกนะ กระจกนี่ก็เหมือนเป็นกระจกกัดกรด นะครับ มันกัดมาจากโรงงานแล้วมันก็จะดู ดูมันมีความ antique นิดนึงนะครับ แล้วก็ พวกเฟอร์นิเจอร์นะ อย่างตะกี้เดินดูก็แบบดู detail เฟอร์นิเจอร์เขาสิ เนี่ยไม้แล้วไม้มันมา เลื้อยบิดเข้าบิดออกเนี่ยโอ้โหมันหายากนะ คือแสนสิริเขาก็ไปซอสหาของที่มันน่าสนใจน่าสนใจเอามาวางในบ้านเขา นะครับ หรือว่าโซนตรงนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นโซนแต่งตัวเนาะ เป็นตู้เสื้อผ้า แต่นี่เขาก็มาจัดว่าเหมือนเป็นมินิบาร์เล็กๆนะครับ น่ารัก แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้สูงอายุนะ ก่อนจะเข้าห้องน้ำอ่ะผมอยากอวดตรงนี้นิดหนึ่งนี่ ตรงนี้มันเป็นบานเลื่อนนะ ปิดนี่เขาดู fitting เขานะกด นี่ กดปุ๊บเราดึงมานะครับ นี่ เราดึงมาแล้วเราปิดนะ อันนี้ก็เป็นงานดีไซน์เขาแหละเนี่ย เวลาปิด บานเลื่อนไปปุ๊บมันก็เหมือน บานประตูมันก็เหมือนเป็นดีไซน์เดียวกับผนังอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบห้องมันเรียบร้อยหาย ไม่เห็นห้องน้ำหาห้องน้ำไม่เจอ ต้องมาเปิดนะครับ ห้องน้ำนะ ก็จะเป็นห้องน้ำผู้สูงอายุนะฮะ สเปคก็ทางลาดนะครับ ประตูมีความกว้าง ที่เขาต้องใช้บานเลื่อนเนี่ย เพราะเขาอยากให้ประตูมันมีความกว้างนะครับ มันจะได้เข็นวีลแชร์เข้าออกได้ แล้วก็มีติดพวกราวจับให้ทั้งหมดแล้วนะครับ มีมือจับ นะโซนอาบน้ำก็เป็นใหญ่ๆไปเลยนะครับ เพราะว่าพวก floor drain เขาอยู่ที่มุมกับอยู่ที่ตรงทางออกจากห้องนะครับ ก็ผมว่าห้องน้ำผู้สูงอายุดีใหญ่ดีนะครับ แล้วก็มีช่องแสงนะครับ สามารถระบายอากาศให้แสงอาทิตย์เข้ามาในห้องได้ นะครับ ก็เป็น ดีไซน์เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจนะครับ แล้วผมว่ามันก็สะท้อนออกมาว่าเออบ้านมันดูดูหรูดูน่าอยู่ดีนะครับ แล้วก็พื้นนะ พื้นนี่ก็เป็น พื้นชั้นหนึ่งทั้งหมดเขาใช้เป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องก็เป็นไซส์หกสิบ ร้อยยี่ แล้วก็ผิวแบบ ซาตินผิวแบบไม่ไม่ลื่นอ่ะ เดินแล้วมันจะรู้สึกว่ามันฝืดๆเท้านิดนึงนะ ผมว่าดีนะ feel ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองกันนะครับ ก็ขึ้นบันไดนะครับ บันไดเนี่ยเขาก็บอกว่าสเปคเขาก็คือถ้าทั่วไปมันจะเป็นแค่เหล็กใช่ไหมแต่นี่สเปคเขาจะมีทำไม้ให้ด้วยนะ นี่ก็ทางดีไซน์เขาแจ้งมานะครับ ว่ามีการอัปเกรดนะราวมือจับให้ นะครับ สำหรับที่ชั้นสองนะครับเนี่ยถ้าเรามายืนตรงนี้นะเรามองไปเราก็จะเห็นถึงความ Double Space เขานะเห็น volume ใหญ่ๆนะผมว่ามันเป็น feel ที่ ดีมากเลยนะครับเวลา เด็กๆกินข้าวอยู่ป๊าป๊ามาม่าอยู่ชั้นสองก็ตะโกนลงไปบอกเด็กๆได้ว่ากินข้าวนะเลิกดูจอนะเลิกดูทีวีอะไรเงี้ยนะก็ มัน relate กันได้นะครับอ่ะ ชั้นสองนะ ชั้นสองเนี่ยเขาก็ออกแบบดีตรงที่ว่าเขาแบ่งพื้นที่มาทำเป็น common space ที่ชั้นสองไว้ นะครับ พอเป็นชั้นสองปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็น area ที่ค่อนข้าง private เนาะ อย่าง living room ข้างล่างมันอาจจะไว้รับแขกได้ด้วย แต่ living room ข้างบนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่ที่มาแบบ มา relax อะนะครับ เด็กๆ มานั่งเล่น เกมอ่านหนังสืออะไรกันตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ผมว่าสิ่งที่มันดีก็คือความกว้างกับความลึกเนี่ยมันมีความพอดีนะครับ อย่างตรงนี้ก็วางโซฟาได้วาง armchair เหมือนเป็นโซนโซนได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็จะสามารถจะวางเป็นโต๊ะนะครับ อย่างนี้เขาก็กึ่งๆเป็นโต๊ะกินข้าว นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานได้ด้วยแหละนะครับ นี่ก็นั่งได้หกที่นะ ถือว่าใหญ่นะ พื้นที่มันใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ดีไซน์ที่เขาทำมานะ ข้างบนมันจะสีเข้มขึ้นอีกนิดหนึ่ง ตรงเนี้ยเขาก็ยังมีเห็นนะ มันยังมีไม้ลอนๆที่ตะกี้ใช้ที่ห้องห้อง playroom ข้างล่างนะครับ ก็เอามาใช้ แล้วก็มีแบบใช้หินสีแดงอะไรมีความเก๋ไก๋มาก นะครับ สวย แล้วก็ยังมีaccent ของสีทองเนี่ยที่แจกแจกเอาไว้ทุกๆที่เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือเขาแบ่งโซนอีกแล้ว เขาก็ทำซุ้มนะครับทำซุ้มไม้ใหญ่ๆนะครับ ข้างล่างมันเป็นหินเนอะหินมันดูหนัก แต่ว่าข้างบนเนี่ยเพื่อเพิ่มให้มันดูrelax ก็ ใส่เป็นไม้เข้าไปนะ feel ดีมากเลยนะ ผมมาเดินโซนนี้แล้วก็ ชอบอีกแหละนะครับ ในส่วนของ เอ่อ living room ข้างบนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูตัว master bedroom นะครับ master bedroom เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นห้องที่ขนาดกำลังดีนะผมว่า คือวางเตียงแบบว่า หก ฟุตนะครับ แล้วก็ space ที่เหลือเนี่ยมันเหลือแบบเหลือจริงจังนะ คือ คือถ้าห้องนอนของบ้านหลังอื่นอะไรเงี้ย เวลา หก ฟุตไปปุ๊บซ้ายขวาจะไม่ได้เหลืออะไรมากมาย แต่เนี่ยมันเหลือแบบว่าเหลือสามารถจะวาง โต๊ะข้างใหญ่ ๆ ได้นะครับ หรือว่าเหลือจนกระทั่งสามารถจะวางเป็น เหมือนเป็นโซฟา bench เอาไว้ นั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในเชิงดีไซน์นะ ด้วยความที่ว่า เราพูดถึงไอ้หน้าต่างที่มันเป็นมุมหักออกไปตรงเนี้ย นะครับ มันก็ดูกว้างนะ มันทำให้ห้องนอนตรงนี้มันดูโปร่งขึ้น มันมองกลับไปที่บ้านทางซ้ายทางขวาได้นะครับ แล้วก็ความเจ๋งก็คืออย่างโซฟาเนี่ยเขาก็เอาโซฟาที่มันดูมีความโค้งเนี่ยมาวาง มันก็จะรับกับพื้นที่ตรงนี้เห็นไหม ดีไซน์คือแบบว่าเก๋เลยนะครับ แล้วก็มีdetail เล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่น ตัวหัวเตียงแล้วเนี่ยจริงๆ ซ้ายขวาของหัวเตียงมันเป็นหน้าต่างเนาะ อันนี้ในดีไซน์เนี่ยเขาก็ทำผนังขึ้นมาเพื่อจะปิดตัวหน้าต่างนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะใช้เราก็แค่เปิดผนังเนาะ คือการที่ทำผนังแบบนี้มันทำให้ เวลาปิดไปเนี่ยห้องนอนผนังหัวเตียงมันควรจะดูเต็ม นะครับ มันก็จะดูเต็มดูสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็มันเป็นพวกผนังบัวลูกฟักแบบ modern classic อ่ะ มันก็ มีแบบลูกฟักหลายๆชิ้นดูสวยด้วยนะครับ เพดานสูงเหมือนเดิม สามจุดสอง เมตรนะครับ ได้ความ grand เขาก็จะสามารถใส่โคมไฟ ใหญ่ๆอย่างนี้ได้นะ ถ้าถ้าฝ้าสูงแบบสองเมตรเจ็ดสิบอะไรเงี้ย โคมไฟอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันจะดูเตี้ยดูกดใกล้กับ ที่นอนเกินไป แต่พอเพดานฝ้าสูง สามจุดสอง เมตร สามจุดสี่ เมตรเงี้ยใส่โคมไฟอันหนึ่งสวยๆได้เลยนะครับ ที่บอกว่าห้องมันใหญ่เห็นไหมมุมตรงนี้ก็ยังสามารถจะวาง เป็น armchair แล้วมันเป็น armchair แบบว่า super oversize นะ armchair อย่างใหญ่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ระยะปลายเตียง เหลือเฟือมากเลย นะครับ นี่เขาก็วางตู้ ทีวีนะ แล้วก็ตู้ทีวีดูดีไซน์เนี่ยแบบหน้าบานโค้งอย่างเงี้ย มันเก๋มากเลยอ่ะ คือเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเลือกมาใช้เนี่ย มันแบบว่ามีความเก๋ไก๋อ่ะ คือผมไม่รู้จะหาเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ได้ที่ไหนนะ ในฐานะก็ทำตกแต่งอยู่ด้วยนะ เฟอร์นิเจอร์พวกนี้มันสวยมากเลยชอบ นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วห้องที่ ทางโครงการให้มามันคือเป็นห้องกว้างๆนะ แต่ว่าใน master เนี่ยเขาก็จะแบ่งโซน walk-in closet เอาไว้ข้างใน ซึ่ง อ่าให้ดูตรงนี้ก่อนนี่เขามีการทำบานเลื่อนนะ บานเลื่อนตัวนี้ก็ จะปิดไว้บานเลื่อนเป็นกระจกเนาะหน้าบานเป็นกระจกเงา มันก็สะท้อนแสงตรงนี้ หน้าต่างฝั่งนู้นก็มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วเวลาเราจะเข้านะ เราเปิด fitting ก็ดีมากเลยเนี่ย เปิดฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงก็เปิดไปด้วยนะครับ อ่า เปิดเข้าไปก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะ โซนแต่งตัวเขาก็แบ่งโซน closet ให้มันเป็นสัดส่วนนะครับ แล้วก็ space ของ closet คือโอเคเลยนะ ความกว้างก็แบบ คือมันไม่อึดอัดอะนะครับ ความกว้างมันได้สักเมตรห้าสิบมั้งผมว่า ดีเลยนะครับ มีกระจกเงานะครับ มีตู้เสื้อผ้า นะครับตู้เสื้อผ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบาน เยอะแล้วนะ ในมุมผมถือว่าเยอะ แล้วก็พวกหน้าบาน อันนี้ดูเป็นไอเดียตกแต่งได้เนี่ยเขาทำกระจกสีกระจกธรรมดา ตรงนี้เป็นกระจกสีชาทอง ตรงนี้กระจกธรรมดา เนี่ยเอาแค่เนี้ยกระจกตัดสีกัน แล้วก็ ใส่มือจับให้มันเท่ากับกระจกสีชาทอง มันก็สวยแล้วอะนะครับ เป็นตู้ที่สวยมากเลย อ่ะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในห้อง master อันนี้คือห้องน้ำมาตรฐานเลยนะ ก็คือพื้นเขาก็จะให้เป็นโมเสกแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำของโตโต้นะครับ อ่างอาบน้ำก็จะเป็นโซนแบบว่า เป็นอ่างที่มันเป็นทรงโชว์อะนะครับ ไม่ใช่อ่างแบบบิ้วเข้าไปในในปูนอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีแสงธรรมชาติเปิดเข้ามาได้นะครับ ตัวพวกซิงค์ล้างมืออะไรต่างๆ ก็จะให้เป็นแบบนี้เลยนะ ให้เป็นหิน นะครับ อันนี้สเปคเขาก็จะวางเป็นหินอ่อนจริงไว้ให้ แล้วก็อย่างตัวกระจกแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดมานะครับ เพื่อจะเก็บของนะเขาก็ทำ ผนังนี้มันเป็น invert เข้าไปนะครับ เวลาปิดเนี่ย กระจกมันจะได้เหมือนกระจกนะครับ ก็คือเรียบไปเลยนะครับ อ่า ถัดมานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะแยกนะครับ ห้องอาบน้ำฝั่งหนึ่ง แล้วก็ห้องสุขาฝั่งหนึ่ง ก็ผมว่าถือว่าเป็นการจัดฟังก์ชันที่โอเคเลยนะสำหรับ Master Bedroom นะครับ เป็น Master ที่ใหญ่นะ คือได้ความใหญ่ บ้านหลังละ สี่ร้อย กว่าตารางเมตรเนี่ย จริงๆ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย type นี้อาจจะเป็น type ใหญ่ของโครงการแล้ว แต่จริงๆ แล้ว NOHO X เนี่ยเป็น type เริ่มต้นนะครับของที่ Narasiri บางนากมสิบนะครับ ถัดมานะครับ พื้นข้างล่างนี่เป็นลาย herringbone นะ ตรงที่เป็นทางเดิน แต่ว่าที่เป็นห้องเขาก็จะแบ่งเป็นพื้นแบบลายกั้งลายธรรมดาไม่ใช่กั้งปลาแล้วนะอ่ะเข้ามาดูห้องนี้ก่อนนะฮะอันนี้เขาก็จำลองว่าเป็นห้องลูกชายเนอะ ห้องลูกชายก็จะเป็นแบบว่าสีน้ำเงินน้ำเงินตัดกับลายหนังหน่อยนึงนะครับ ก็ยังเป็นห้องที่มี space โอเคนะ ใหญ่ดีแล้วก็กระจกนะครับ อย่างผมเคยไปสเปคของที่อื่นเนี่ย ถ้าพวกกระจกหน้าต่างอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ทำให้มันเยอะอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือทำช่องแสงไว้เยอะเลยนะครับ รับแสงธรรมชาติได้ดี นะครับ จริงห้องนอนก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็วาง ห้า ฟุต หรือจะวาง หก ฟุตก็ได้นะครับ แล้วก็โซน แต่งตัวเนาะโซนแต่งตัวเนี่ยเขาอันเนี้ยเขาทำตู้ขึ้นมา แต่ว่าในดีไซน์ของตู้เนี่ยก็คือ เขาไม่อยากให้ตู้มันดูทึบไป เพราะว่าพอตู้มันเป็นตู้ทึบเนี่ยห้องมันอาจจะดูพื้นที่แคบลงนะเขาก็เลยทำให้มันเป็นตู้ที่ใสมองทะลุไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่มันช่วยทำให้ บ้านห้องเนี่ยมันดูไม่อึดอัดเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโซน closet นะครับ แต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ก็คือ ทุกคนได้ห้องน้ำส่วนตัวหมดนะครับ นี่ก็ห้องน้ำส่วนตัว กระจกบานใหญ่ดีมากเลยนะครับ กระจกนิรภัยบานใหญ่ นะครับ แล้วก็มีโซนอาบน้ำ สุขภัณฑ์นะครับ มีตู้ให้ แต่ตู้นี้จะไม่ได้ invert ละ invert เจ๋งๆ ก็จะอยู่แค่ใน master นะครับ อ่ะ ถัดมานะครับก็เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ห้องนอนลูกสาวนะ จริงๆไซส์ก็คล้ายๆกันกับไซส์ห้องลูกชายแหละ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะไม่ได้กั้นห้องแล้ว เพราะว่าตัวตู้เนี่ยมันอยู่ชิดผนัง นะครับ อย่างเนี้ยผมว่าห้องเนี้ยความเก๋ของมันก็คือการใช้สีเนาะ มันเป็นห้องแบบว่า ใช้สีชมพูยังไงให้มันไม่ดูแบบว่า คือสีชมพูอ่ะใช้ให้มันดู classy ใช้ยากเนาะ แต่เนี้ยเขาทำให้สีชมพูมันออกมาพอดี นะ ไม่ว่าจะเป็นผนังเนี่ยผมไม่แน่ใจนี่มันสีขาวมันสีชมพูนะ แต่ว่าฝ้าด้านบนมันสีชมพู แล้วตัวไฟมันก็สีชมพูนะครับ มันเลยทำให้ผนังอะไรทั้งหมดมันดูมีความชมพูชมพูนิดนึงนะครับ แล้วก็พวก artwork ดอกไม้ หนังสืออะไรเงี้ย ทั้งหมดมันมีความชมพูหมดเลย เก๋นะครับ แล้วก็สวยด้วยนะ โซนแต่งตัวจริงๆ อันนี้ก็ชอบนะ อันนี้ก็แบบง่ายๆ กระจกเงา แต่ว่ามือจับให้มันมีความเก๋ เนี่ย พอมือจับกลมๆ เก๋ๆ มันก็ดูดีนะครับ แล้วก็อย่างโต๊ะแต่งหน้านะ นี่เป็นหินหมดเลยเห็นไหม นี่ความเจ๋งของมันหิน แล้วก็อย่างลิ้นชักเนี่ยหน้าก็ยังเป็นหินนะ แล้วถ้าเพื่อนๆมาดูใกล้ๆ เห็นไหม เขาก็ทำหน้าของลิ้นชักเนี่ยจากหินอ่อนเลย แล้วก็หินอ่อนมาเจียเพ่ไปอย่างเงี้ยนะครับ คือมันเป็น detail ของงานดีไซน์แหละ ซึ่งแบบว่าทำยากนะ พวกนี้ทำยาก ต้องตั้งใจทำจริง แล้วเวลาปิดไปเนี่ยมันก็จะเหมือนหินมัน มันมาประกบกันพอดีอย่างเงี้ย โอ้ สวย แล้วหินก็ยังเป็นแบบว่า แดงๆส้มๆนะ ให้เข้ากับธีมนะครับ ห้องน้ำก็ขนาดคล้ายๆห้องนู้นแหละครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าที่อยากให้ดูก็กระเบื้องก็จะเป็นลายแบบ travertine นะ ผมว่าเขาพยายามคุมธีมคุมโทนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ให้มัน ดูสวยดู classy อะนะครับ คือบ้านเปล่าให้มันมี taste มี mood ที่ดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบ้านแบบ NOHO X นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นๆกันอีกทีหนึ่งโอเค